ทุกครั้งที่ชมรมชาวภาคใต้จัดงานเมทางก็จะสนับสนุน
อันนี้แหละครับทำให้ความดี เป็นผลบุญทำให้ คุณวุฒิชัยและครอบครัวได้มีวันนี้ปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยว่า หายากมากข้าราชการที่เกษียณในตำแหน่งนะครับ สี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าข้าราชการผู้นี้น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดี ของข้าราชการทั้งปวงที่ปฏิบัติงานรุ่นหลังๆมีเขากับผมเข้ารับราชการวันเดียวกันคือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง อยู่ถึงปัจจุบัน เขากับผมจะต้องไปพร้อมๆกัน ในเวลาเดียวกันและวันเดียวกันคือ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้ผมมอบให้เป็นที่ระลึก กับวุฒิชัยและครอบครัว พร้อมกับ สิ่งใหญ่ๆผมอยากให้ท่านวุฒิชัยกลับไป เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับอันนี้ก็เป็นมุกเด็ดจากเพื่อนๆในวงการทหารนะอยากให้พี่วุฒิเมื่อเราเป็นสวแล้วนะก็ได้มีสิ่งนุ่มๆใหญ่ๆให้ แนบกายนะครับก็เพราะวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้มาร่วมเป็นเกียรตินะครับในนี้เป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ของท่านวุฒิชัยนะที่ที่จะมีให้กับมอบให้กับท่านในวันนี้ก็อดที่จะขอบคุณน้องสมชายไม่ได้ซึ่ง เป็นสารวัตรปราบปรามอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาสิบปีแล้วที่ทำให้มีวันนี้ของพี่วุฒิชัยก็ต้องขอกราบขอบคุณท่าน ผู้พิพากษาและก็ประธานหอการค้าของจังหวัดอีกครั้งหนึ่งครับและขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับและท่านจงประสบความสำเร็จครับผมครับ